สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาว จากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ เมื่องวดที่แล้วผมให้เลขเด่นบนเป็นเลข3แล้วก็เลขรองเป็นเลข7ส่วนเลขเด่นล่างเป็นเลข1แล้วก็เลขรองเป็นเลข2นะครับ ผลปรากฏว่ามีเลข3ออกบนอยู่ตัวเดียว นอกนั้นยังไม่เข้าเป้านะครับ มีราศีไหนถูกกันบ้าง จะถูกมากหรือถูกน้อย ก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 จะตรงกับวันพฤหัสแรม2ค่ำเดือน 3 ปีฉลู ดาวราหูเป็นสีในทักษานะครับ สำหรับในงวดนี้จะมี 3 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ แล้วก็อีก 6 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมา เรามาเริ่มกันที่ 6 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับ ราศีแรกก็คือราศีเมษครับ ในราศีเมษนะครับ มีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรเข้าเรือนวินาศ ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับ จรทับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนา ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะ จรทำมุมโยกหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลดีต่อราศีเมษ ยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนวินาศ ดังนั้นชาวราศีเมษจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันพฤหัสนะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีเมษ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับ จะเป็นผู้ชายหุ่นดี หุ่นค่อนข้างสูงครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีมิถุน ในราศีมิถุนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนมรณะ ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีมิถุนยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีมิถุนจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันอังคารนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมิถุน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมิถุนนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีกรกฎ ในราศีกรกฎนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนอริดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกรกฎยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกรกฎ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นทุ้มๆหน่อยครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเข้าเรือนอริดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็น4กับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลยกเว้นดาวโชคประจำปีที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีตุลจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันพฤหัสนะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีตุล ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่5นะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนอริดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีพิจิก ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่6นะครับก็คือราศีมังกร ในราศีมังกรนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรทำมุมโยกหน้ากับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน จรเป็น4กับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเข้าเรือนวินาศ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงิน จรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนา ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะ จรทับลัคนาอยู่นะครับ ดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีมังกร ยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนวินาศ ดังนั้นชาวราศีมังกรจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมังกร ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมังกรนะครับ จะเป็นผู้หญิงหุ่นดี หุ่นผอมเพรียวครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะครับ จะมีด้วยกัน3ราศี ราศีแรกนะครับ ก็คือราศีธนู ในราศีธนูนะครับ มีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรเป็น4กับลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรทับลัคนา ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน จรเป็น10กับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลดีต่อราศีธนู ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับ ดังนั้นชาวราศีธนูจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีธนูนะครับ จะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกิน3ตำแหน่งก็คือเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกุมจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น10กับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเล็งลัคนาอยู่นะครับดาวทั้งหมดนี้ส่งผลดีต่อราศีมีนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมีนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ แล้วก็ในบรรดาราศีทั้งหมดที่มีเกณฑ์ได้รับโชคนะครับราศีมีนจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดครับ สำหรับอีก3ราศีนะครับก็คือราศีพฤษภราศีสิงห์แล้วก็ราศีกันย์นะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยนะครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนั่นก็คือให้บริจาคเงินช่วยเหลือคนตาบอดครับตามมูลนิธิต่างๆที่ไหนก็ได้นะครับจะบริจาคเงินเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ลงท้ายด้วย8ครับเช่น108 บาท208 บาท308 บาทหรือ508 บาทนะครับ และเมื่อบริจาคเงินแล้วนะครับก็ให้อธิษฐานขอโชคลาภด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรับโชคใหญ่ในงวดนี้กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวหรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือก็เข้าไปที่เพจของผมได้นะครับทักไปทาง inbox ได้เลยผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาว รู้ชะตาฝ่าลิขิตพิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ